ห้าร้อยซีซี ห้าร้อยซีซี เครื่องผูกมา
ใครพายที่ความหรือไง
ศพแล้วคว่ำอยู่แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาดิเอากุ้งกันไหม
เปิดไฟเรียกอ่ะ เปิดไฟสองด้วยหากุ้ง
โอ้เครื่องคนเงียบเลย
ไม่ไม่ไอ้นี่ไอ้นี่ เออไอ้ไอ้ไอ้ถ่ายออกมา
เออ กองถ่ายรูป อะไรนี่
เอาตกน้ำไปแล้ว
ตอนปิดจมูก ตอนเอาเสื้อปิดจมูก
ทำไมต้องดึงกันขนาดนี้เดี๋ยวก่อนดึงคนเดียวพอ กระชากนี่ถามคนนี้จะไปจับได้อะ
หนักเป็นกี่เท่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าข้าง
มีกระเป๋าด้วย
ดึงกันมา
เอวมีบัตรจะจบแล้วง่าย กระเป๋าไม่ได้มี ก่อนเดี๋ยวจะฟื้น
ไม่ได้ล้าง ล้างก่อนนะ
เออสิงถอดถอดดิ
ว่า เทพราช
ชื่อนายสุเทพอ่อนมณีครับเกิดพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
มีโทรศัพท์มี
โทรศัพท์อยู่นั้นสองเครื่อง
อะไรอะไร
ตังวางมันนั่นเลยวางมันตัวเขาเนี่ย
อะไรอ่ะ
ตัง
ตังก็วางไว้ตัวเลยโยน
นายสุเทพอ่อนมณีนะครับนายสุเทพอ่อน
ไม่ไม่มี
หกสิบสองหมู่สี่นะครับ
ไม่มี
ตำบลเทพราชตำบลบ้าน ที่โดนหนัก
ถ้าถ้า มันก็ถึงจะไม่หายเลยแต่ก็อยู่ สำดา มีเคสหนักกว่านี้มาก่อนหน้า
อ๋อ
เหมือนกัน
ติดต่อไปหมอคนที่วันก่อนก็
เบื้องต้นมีร่องรอยการถูกทำร้ายไหม
ไม่ไม่มีไม่มี
แล้วนี่เราพอรู้ไหมครับว่าสาเหตุการตายเพราะอะไร
ยังไม่ทราบ
ตอนนี้มีมีการแจ้งเหตุคนหายมาก่อนล่วงหน้าไหม
ไม่มีแต่เขามีการแจ้งว่าตอนวันศุกร์มีการโดดน้ำ
มีการโดดน้ำ
ใช่
เมื่อไหร่ครับ
เมื่อวันศุกร์
เวลาเท่าไหร่ครับ
ประมาณสักหกโมงประมาณหกโมงหกโมงเย็น
เป็นคนคนเดียวไหมพิสูจน์
ยังยังไม่แน่ใจ
ตอนนี้จุดพบศพครั้งแรกจะเจอตรงไหน
อ๋อตรงข้ามสวนอาหารบ้านเย็น ห่างจาก